วิธีการห่อตัวให้กับน้องค่ะ วิธีการห่อตัวค่ะจะมีหลากหลายวิธีมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พยาบาลจะมาสอนด้วยกันสองวิธีค่ะ การห่อตัวของน้องเนี่ยค่ะจะมีเทคนิคอยู่ในการเลือกผ้านะคะ วิธีการเลือกผ้าพยาบาลอยากให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เป็นผ้าขนหนูค่ะ เพราะว่าผ้าขนหนูเนี่ยค่ะ เมื่อน้องโตมาก็สามารถใช้ในการซับตัวน้องหลังจากที่อาบน้ำน้องได้ แล้วก็มาใช้ประโยชน์ต่างๆอย่างอื่นได้อีกนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่พับปลายผ้าขนหนูออกออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ เลือกมุมใดมุมหนึ่งค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ วางผ้าขนหนูค่ะ บนเบาะนุ่มๆนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะวางบนเตียงที่นอนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาศีรษะของน้องค่ะ มาวางบริเวณนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เอาแขนน้องค่ะ แนบข้างลำตัวนะคะ ป้ายผ้าฝั่งที่สั้นที่สุดไปก่อนนะคะ แขนอีกด้านหนึ่งให้ชูขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ตวัดปลายผ้าค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ตวัดปลายผ้าไปค่ะ เทคนิคนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ผ้าค่ะ มีความกระชับมากขึ้น อย่าลืมจับจีบขึ้นก่อนค่ะ จากนั้นตวัดผ้ามาทางด้านหลังค่ะ ปลายผ้านะคะ คุณพ่อคุณแม่จะตวัดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปลายผ้าเราก็จะส่งส่งไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ ตวัดไปค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งค่ะ เราจะม้วนขมวดให้เป็นปมทางด้านล่างก็ได้ค่ะ เลือกตามที่สะดวกแล้วก็ตามที่ชอบได้เลยนะคะ พยาบาลอยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอาประมาณช่วงการมัดปมอะค่ะ ห่างจากช่วงเท้าของน้องสักประมาณหนึ่งฝ่ามือค่ะ เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยค่ะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ถนัดถนัดนะคะ วิธีที่สองค่ะ เราจะทำหมวกให้กับน้องกันค่ะ จากที่จะเอาศีรษะน้องวางไว้บริเวณนี้ เปลี่ยนเอาศีรษะของน้องมาวางไว้บนผ้าแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้ทางตวัดผ้าฝั่งที่สั้นไปก่อนค่ะ แต่ก่อนตวัดผ้ามาทำหมวกให้กับเขาก่อนค่ะ จับเอาจับเป็นสองสองฝั่งแบบนี้นะคะ ค่อยๆไล่ผ้ามาค่ะ ไว้ที่ซอกคอของน้องนะคะ จากนั้นค่ะเราเอามือค่ะ กดเข้าบริเวณซอกคอของน้องแบบนี้นะคะ ผ้าที่ฝั่งที่สั้นไปก่อน เราจะป้ายผ้าฝั่งที่สั้นไปก่อนค่ะ แขนน้องชูขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ตวัดปลายผ้าเข้าไปบริเวณก้นของน้องแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำแขนของน้องลงค่ะ ป้ายผ้าเข้าที่ซอกคอของน้องนะคะ อย่าลืมเทคนิคที่พยาบาลสอนนะคะ จับจีบขึ้นก่อนค่ะ จับจีบผ้าขึ้นก่อนเนาะ แล้วก็ตวัดไปทางด้านหลังค่ะ จากนั้นมัดเป็นปมทางด้านล่างค่ะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะตวัดผ้าขึ้นเหมือนที่พยาบาลสอน ก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้การห่อตัวของน้องก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ยากไม่ยากเลยใช่ไหมคะ